จับเสียมแล้วแล้วครับข้างหนึ่ง ได้สามบานมานี่ฝ้า โครงฝ้าแล้วแล้วครับ แล้วออกบ้านแล้วครับ ฉาบได้ครับฝั่งนี้ ครับ แล้วแล้วครับ ช่องเล็กสองหนึ่ง นี่ห้าสิบคูณเมตรสามสิบครับ เหลือหลังบ้าน สองบาน หลังบ้านสองบาน ข้างบ้านนี่ครับเหลือข้างบ้าน บานยาวบานหนึ่ง กับห้องน้ำ โครงฝ้าเรียบร้อยครับข้างบ้าน ต่อห้องน้ำ ใกล้แล้วครับใกล้จะได้ฉาบแล้วครับ